命を懸けることと命を軽く扱うことは似てるようで全然違うぞ。生死の境で生きてる奴ら、死んでもいいなんて絶対に言わない。
และนี่ก็เป็นสกินใหม่ของนาคอสค่ะทุกคน ก็สวัสดีทุกๆคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนกับสกินใหม่ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะ รอบนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนกับสกินอนิเมะที่ ROV เนี่ยเขา X กับ Hunter Hunter ค่ะ กับสกินคิรัวนาคอสนั่นเอง และก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนเริ่มต้นที่ 9 คูปอง แต่ไม่รู้ว่าจะจบกี่พันคูปองนั่นเอง มาค่ะทุกคนเราเข้าไปสุ่มสกินพร้อมๆกันดีกว่านะคะ กดเข้าไปเลย เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ทุกคนแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปลุ้นกันเนี่ยเอนจอยขอแวะเติมคูปองก่อนนะคะที่ร้านนี้เลยค่ะ
โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติม ROV เนี่ยใช้เพียง Open ID อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มนะคะ ต้องแอดไลน์ @golden เติมเกม และอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกม จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมเกมไหนก็ทักมาเลย รับรองคุ้มทุกเกมค่ะ
เติมคูปองกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนมาดูวิธีการเล่นก่อนเลยนะคะ ก็เหมือนเป็นการลุ้นเปิดกล่องนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีส่วนลดพิเศษให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้กุญแจนั่นเองค่ะ ทุกคนมาลุ้นดีกว่าว่ามันจะเสียกี่คูปองนะคะสำหรับสกินนี้เห็นหลายๆคนก็มีแอบบ่นเหมือนกันนะคะกับสกินนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะแอบแพงนิดนึง คลิปนี้นะคะ ทุกคนเอนจอยหวังว่าจะได้มาในราคาถูกกับเขาบ้างนะคะ รู้สึกว่าหมดเยอะเหลือเกินนะคะ แต่ละสกินมาค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเอนจอยมีคูปองอยู่ที่ 3,471 คูปองนะคะ เราก็จะเริ่มกดไปเลยนะคะ เล่นรอบพิเศษค่ะทุกคน คุณได้รับข้อเสนอการันตีนะคะ จะได้กุญแจใน 2 ครั้งยืนยันนะคะ ทุกคนก็มากล่องแรกเลยละกันนะ ได้หรือเปล่า ไม่พบกุญแจโอเค ประมาณนี้เลยนะคะ กล่องสุดท้ายไป มาเหอะกุญแจ โอเค ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เวลาได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เราขอจัดไปที่อันที่ 3 ละกัน ใช้ไป 1 ดวงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรอะสกินปุ่มกดค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ ได้มาแล้ว 1 ชิ้น ด่านที่ 2 ค่ะทุกคน หากุญแจให้เจอ จัดมา ได้หรือเปล่า ไม่พบนะคะ คือมันรู้สึกว่าเหมือนจะเหมายังไงไม่รู้เฮ้ยสีทองแบบนี้กุญแจมาไวมากนะคะทุกคน โอเคบานที่2นะคะ ขอเป็นสุดท้ายแล้วกัน เฮ้ยคืออะไรอะเอฟเฟกต์วิ่งนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราก็จะไปกันต่อนะคะ ด่านที่ 3 กุญแจจะต้องอยู่อันกลางแล้วกัน ไม่มีสีทองอย่างนี้ดูรู้เลยทุกคนว่ามันไม่ได้กุญแจนะคะ มาอีกแล้วนะคะข้อเสนอพิเศษนั่นเองสามารถใช้ 303 คูปองนะคะ เพื่อเปิดกล่อง 3 ครั้งเอาเลยแล้วกัน เฮ้ย เปิดมาก็ได้เลยเหรอ กล่องแรกนะคะทุกคน ใช้กุญแจแล้วกันนะ อันแรกค่ะทุกคน ประตูแรกก็เป็นเอฟเฟกต์สังหารนะคะ คือ skin ยังไม่ออกเลยอะรอบนี้ 99 คูปองนะคะ ก็จัดมากล่องสุดท้ายเลย ได้เหรียญไหม ไม่ได้ ไม่ใช่เหรียญดิ กุญแจดิ โอเคมาอีกแล้วค่ะทุกคนใช้ 405 คูปองนะคะ เพื่อเปิดกล่อง 3 ครั้ง ถ้าเราไม่ได้ส่วนลดเนี่ยก็จะเสียแบบ 477 คูปองแบบเต็มๆนะคะ โอเค กดยืนยันไป กล่องแรกมาเลยค่ะทุกคนได้ไหมอุ๊ยไม่ได้นะคะ คือ1ใน3มันต้องออกแล้วแหละ อุ๊ยไม่ใช่นี่หว่า คือมันเปิดให้เลยอ่ะทุกคน แล้วคือไม่ได้ เริ่มยากขึ้นแล้วค่ะ โอเค 2 กล่องสุดท้ายเอากล่องแรกแล้วกัน โอ้โห โอ้โห ไม่ได้นะคะ เหมาอยู่ดี เริ่มออกยากแล้วค่ะทุกคน ด่านสูงๆนี่คือแบบออกยากแล้วแหละ โอเคบานนี้มา เฮ้ย ได้ท่าเต้นนะคะ เหลือ2ช่องสุดท้ายอ่ะทุกคน ก็129 คูปองนะคะ จัดมา กล่องไหนดี ก็จิ้มจิ้มไปค่ะทุกคน ถ้าได้กุญแจเลยเนี่ย น่าจะเป็นไปได้ยากนะคะ กล่องที่2 อันแรกมา ไม่ได้ทุกคน มันเริ่มยากแล้ว มันเริ่มยากแล้วค่ะทุกคน จิ้มจิ้มไป จิ้มจิ้มไปนะคะ ไม่มาอยู่ดี กล่องนี้ ส่วนลดเริ่มไม่มีแล้วนะคะทุกคน กล่องสุดท้ายมา ไม่ออก กล่องบนมา ไม่มาค่ะทุกคน เหมาเฉยเลยนะคะ โอ้ my god มาทุกคนดูดิว่าเราจะมีดวงหรือเปล่า skin จะออกก่อนหรือเปล่า หรือว่า skin จะออกสุดท้ายนะคะ ขอเปิดไปที่อันที่4ละกัน โอ้ skin ยังไม่มาเลยอะทุกคน และเราก็ต้องไปเปิดกันต่อ ด่านสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ให้ตายเถอะคูปองไม่พออะคือเอนจอยต้องกลับไปเติมคูปองอีกรอบนึงค่ะทุกคน เดี๋ยวกลับมา
3 weeks later.
มาค่ะทุกคนกลับมาลุ้นกันต่อนะคะ 1,890 คูปองเนี่ยไม่อยากจะเหมาทุกกล่องนะคะมันแพงอ่ะไปกันต่อนะคะ กล่องนี้จัดมาขอกุญแจเลยได้ไหมอ่ะไม่อยากเหมาจริงๆอ่ะ <laughs> ไม่ไหวว่ะทุกคน แพงเกิน เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันคืออะไรอีโมจิคิดว่าได้ skin what the fuck ค่ะทุกคน oh my god ไปกันต่อค่ะทุกคนกล่องสุดท้าย ขอกุญแจเหอะ ไม่มาอีกแล้ว ไม่อยากเหมาว่ะทุกคน กล่องนี้มา โอ้ ไม่มีดวงนะ คนไม่มีดวงก็คือไม่มีจริงๆนะเนี่ย กล่องสุดท้ายก็ได้มา ขอเหอะ ดูดิทุกคนมันยังให้เราเหมาแล้วเหมาอีกนะคะ แล้วคือโอ้โหคูปองไม่พออีกแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราเสกคูปองเข้ามาอีกนิดนึงแล้วกันค่ะทุกคนโป๊ะเข้ามาเรียบร้อยค่ะทุกคนกดไปเลยนะคะ กล่องสุดท้ายไม่รอแล้วนะ คือสุดท้ายมันก็ต้องเหมาอยู่ดีอ่ะทุกคนเซ็งอ่ะ เปิดบานสุดท้ายนะคะ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับ skin ของนาคอสนั่นเองค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ 61 คูปองนะคะ และ Enjoy ใช้คูปองกับ skin นี้ไป 5,084 คูปองค่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบโคตรจะแพงอ่ะ แล้วคือแบบไม่มีดวงเลยนะคะ ก็ตามนั้นเลยค่ะทุกคนใครที่ได้ลองลุ้นลองสุ่มสกินนี้เนี่ยหมดกันไปกี่คูปองนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะ บอกเลยว่าคลิปนี้หมดเยอะจริง ๆนะคะ มาค่ะเรามากดรับรางวัลกันดีกว่านะ ทุกคนรับทั้งหมดไปเลย
訪問の訓練で電流は慣れっこさ。俺には効かない。効かないってのは我慢できるって意味でさ。痛いことには変わりないんだよね。
และเราก็ได้มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับสกิน
だからちょっと頭きて。
NakrothKillua ค่ะทุกคน โอเค และนี่ก็เป็นกรอบโปรไฟล์คิรัวของนาคอสนะคะ อันดับแรกเป็นอีโมจินะคะ ทุกคนกดใช้งานไปนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนยืนหันหลังด้วยนั่นเองเอฟเฟกต์วิ่งของนาคอสโดยเฉพาะเลยนะคะ หน้าตามันก็แบบน่ารักดีนะ เหมือนแบบเป็นตัวการ์ตูนด้วยนะคะ กดใช้งานไปเลย มีเอฟเฟกต์วิ่งแล้วก็ต้องมีเอฟเฟกต์สังหารค่ะทุกคนสำหรับหน้าตานะคะก็จะเป็นรูปนาคอสแบบนี้เลยนะคะ กดใช้งานไป และสุดท้ายนะคะก็มีท่าเต้นของนาคอสส่วนตัวด้วยนั่นเอง แล้วก็ท้ายสุดที่ยังไม่ท้ายสุดนะคะก็จะมีป้ายประกาศแล้วก็สกินปุ่มกดนะทุกคนเปิดใช้งานไปให้หมดเลยค่ะสำหรับสกินนาคอสนะคะทุกคนเรากดสวมใส่ไปเลยนะคะมาดูในส่วนของปรับแต่งค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นป้ายประกาศนะคะ ก็ออกแนวแบบสีฟ้าๆเท่ๆหน่อยนะคะ และสุดท้ายเรามาดูท่าเต้นกันนะคะ เป็นท่าเต้นแบบโบกมือนะ ก็ออกแนวแบบน่ารักเท่ๆนิดนึงนะคะ ประมาณนี้แหละ ทุกคนเราแวะมาที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ วงแหวนเวทฮันเตอร์นะคะ ก็จะมีกรอบโปรไฟล์อีโมจิท่าวาร์ปเอฟเฟกต์สังหารนะคะ ทุกคนเป็นของฮิโซกะนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยเรามีแค่ 17 อันนะคะก็ลุ้นไปเลยดีกว่านะคะ ดูดิว่ามันจะได้ง่ายหรือเปล่านะคะ เกลือมากค่ะทุกคน โอ้โห รอบที่ 3 แล้วนะ ได้ไหมรอบนี้ โอ้ ได้เป็นนาคอสนะคะ แต่เรามีแล้วทุกคน ตอนนี้เหลืออยู่ 3 ชิ้นนะคะ กดไปค่ะทุกคนกดให้หมดเลยนะ ดูดิไม่ได้สักไอเทมเลยอะท้ายแล้วอุ้ยได้มาอีก 5 นะคะ ทุกคนสุ่มไปเลยนะคะ 5 ชิ้นรอบสุดท้ายและของจริงจะออกหรือเปล่า โอ้ my god อันนี้คืออะไร ตราอัญเชิญไอเทมพิเศษ กลับมาดูในคลังทุกคนก็จะเป็นไอเทมนี้นะคะ ที่จอยได้มาเมื่อกี้เลยนะคะ เลือกได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นน่ะทุกคน ก็เอาเป็นรูปโปรไฟล์ก็ได้นะคะ จัดมาสำหรับกรอบโปรไฟล์ของนาคอสนะคะ มันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะ และนี่ก็เป็นรูปโปรไฟล์ของฮิโซกะค่ะ ทุกคนประมาณนี้เลยนะคะ หน้าตาสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนกับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาก็มีแค่นี้เลยค่ะ และก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินกันแป๊บหนึ่งนะคะโอเค ทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กับสกินของนาคอสเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เห็นเขาบอกว่ามีท่าแอนิเมชันนะคะ ออกจากบ่อด้วยนั่นเองนะทุกคนมาดูกันดีกว่า
いいから先を急ごうぜ。
ก็ ประมาณนี้นะคะเหมือนแบบเป็นการขี่สเก็ตบอร์ดนะคะ
今から追いかければまだ間に合う。
นี่เท่นะทุกคนก็แบบเฟี้ยวอยู่นะคะ มาค่ะทุกคนเรามาดูเอฟเฟกต์สกิลท่าแรกกันดีกว่านะ โอ้ my god โอ้โหทุกคน โคตรแบบอลังการนะคะ นี่ skill แรกนะ เรามาดู skill ที่ 2 กันบ้างดีกว่านะคะ เป็น skill เคลื่อนที่ค่ะทุกคน ประมาณนี้เลย สำหรับ skill นี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ
やっぱ俺も走ろうっと。
สำหรับเอฟเฟกต์มันก็จะแบบเหมือนสายฟ้าฟาด และสำหรับ skill ultimate ค่ะทุกคน
試してやる。
โหทุกคน ดูดิ เวอร์อะนะสำหรับเอฟเฟกต์ skill ultimate นะคะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ ถ้าถามว่าสมกับราคาไหม Enjoy ก็ตอบได้ว่าก็ได้อยู่อะทุกคนมันก็ไม่แย่นะคะสำหรับเอฟเฟกต์
癖になった。音殺して動く。
skill
試してやる。
มาดูตีธรรมดาทุกคน เวลาตีธรรมดาก็จะเป็นแบบสายฟ้าอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ท่าเต้นนะคะ มันก็จะเป็นท่าแบบโบกมือแบบนี้ มาเรามาดูท่าวาร์ปกันบ้างดีกว่านะคะ สุดท้าย
完全に目が覚めた。いや、解放されたって感じかな。
ก็ นั่นแหละค่ะทุกคน แค่นั้นเลยนะคะ ถ้าวาร์ปมันน่าจะสุดได้กว่านี้นะคะ
やっぱ俺も。
แต่มันก็ได้แค่นี้นะคะ ทุกคนกับ skin นี้ ใครที่ดูมาถึงขนาดนี้เนี่ยยังไงก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ต้องจบไว้เพียงแค่นี้แล้วค่ะทุกคน และเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ Enjoy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ